อ่ะนะครับนกเงือกนะ นกเงือกนะบินไปแล้วนะครับตอนนี้นะฮะตอนนี้ที่ไหเขาเนี่ยนะในไหเขาเนี่ยนะตัวเมียเข้าไปอยู่แล้วแล้วเขาก็ปิดปากไหแล้วเห็นไหมตอนนี้เขาเริ่มเอา เมล็ดพันธุ์พืชนะที่เมื่อกี้ที่เก็บเก็บออกมาแล้วก็ขย้อนออกมาจากปากเพื่อป้อนเข้าไปให้ตัวเมียที่อยู่ในรังเห็นไหมเมื่อกี้เนี่ยเขาเก็บกินคงจะเก็บกินด้วยแล้วก็ สำรองสำรอกออกมาให้ตัวเมียด้วยนะฮะเนี่ยนะครับนะตัวเมียก็ยื่นปากออกมารับเนี่ยนะฮะ อันนี้เห็นไหมฮะ นะแหล่งผลไม้ก็อยู่อยู่ประมาณต้นเดียวกันก็ประมาณ สองถึงสาม เมตรเห็นไหมฮะนี่ ตัวเมียก็ยื่นปากออกมารับโอ้เป็นอะไรที่มีความสุขมากเลยนะ เป็นอะไรที่เห็นแล้วมีความสุขมากนะครับ นะ ปากเขาปิดปากรังปากไหก็จะกว้างประมาณแค่สองเซนเพื่อให้ปากยื่นออกมารับอาหารได้นะ นะก็ สำรอกออกมาสำรอกออกมาเพื่อเอาอาหารให้ตัวเมียที่อยู่ข้างใน นะครับ เชื่องมากแล้วล่ะนะ สังเกตสังกานะครับ สังเกตดู นะฮะ เนี่ย ชะโงกไปดูข้างในนะครับ ไม่รู้ช่วงนี้น่าจะอยู่ในช่วงออกไข่แล้วล่ะนะ นะ เดี๋ยวคืนนี้จะมาดูซิ ว่าเขาจะมาบินเอ้ยเขาจะมายืนเฝ้ารังหรือเปล่านะมายืนเฝ้ารังหรือเปล่าตรงนี้นะครับ นะฮะ ป้อนอาหารนะครับ ป้อนอาหารให้ตัวเมียที่อยู่ข้างในนะครับ นะฮะ ต้นนี้ก็จะ อุดมสมบูรณ์ไปด้วยนกนานาพันชนิดนะครับ ไปละนะ คงจะไปหาอาหารเพิ่มนะครับ คงจะไปหาอาหารเพิ่ม โอเค ชีวิตประจำวันน่าน่าจะประมาณนี้นะครับอ่ะนั่นก็เป็นนกกระเหว่านกอะไรเต็มไปหมดนะครับแต่ไม่ทะเลาะกันเหมือนนกเอี้ยงคราวที่แล้ว อ่ะโอเคครับอ่ะ เดี๋ยวคืนนี้จะมาดูว่ามายืนเฝ้ารังหรือเปล่านะครับอ่ะ